นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแพลตฟอร์มมีตังค์คืออะไร ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ ทุกท่านฟังดีๆ อย่ากระพริบหู อย่ากระพริบตากันเลย <laughs> นะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด หลายคนอาจจะรู้สึกวิตกกังวลเครียด งานที่ทำก็ได้รับผลกระทบ บางคนอาชีพหรือธุรกิจที่เราเคยทำที่รุ่งเรืองมันก็ไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับ บางงานที่เคยคิดว่ามั่นคงก็อาจจะไม่มั่นคงแล้ว หลายๆคนอาจจะเจอผลกระทบแบบนี้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าถ้ามาทำอะไรที่ลงทุนตอนนี้พี่ไม่ค่อยมีเงินเลยนะ ผมบอกเลยครับ ตอนนี้เหมือนกันทั้งนั้นเลยครับ เพราะคนได้รับผลกระทบจากโควิดแต่วันนี้คุณเชื่อไหมครับ โอกาสที่คุณจะได้รับฟังกันในวันนี้ เป็นโอกาสที่สามารถทำให้ทุกท่านฟื้นคืนชีพในช่วงโควิดนี้กันได้เลยนะครับ พลิกโอกาสพลิกชีวิตกันได้ในระยะเวลาสั้นๆ ยุคนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนออนไลน์มากขึ้น อยู่บนมือถือมากขึ้น อยู่บนแอปพลิเคชันมากขึ้น วันนี้จะดีหรือเปล่า ถ้าเราสามารถทำเงินจากแอปพลิเคชันได้ด้วย หมดยุคแล้วนะครับทุกคน ที่เราจะต้องเติมน้ำมันออกไปพบกับผู้คน เพราะยุคนี้มันเสี่ยงโควิด วันนี้จะดีหรือเปล่า อยู่บ้าน work from home อยู่กับครอบครัวจิบกาแฟ แล้วเอาเงินเข้าบ้านได้ด้วย ดีไหมครับทุกท่านคิดว่า วันนี้นะครับ ธุรกิจมันย่อมมีวิวัฒนาการ ธุรกิจย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว สามสิบ ปีที่แล้ว เป็นธุรกิจ layer ที่หนึ่ง คือธุรกิจบนดิน ต้องมีหน้าร้านนะครับ ต้องมีหน้าร้าน ต้องมีทุน ต้องมีทำเล มีทุนเยอะๆ เปิดหน้าร้าน นั่นคือคุณรุ่งเรือง พอมาธุรกิจที่สอง เริ่มย้ายจากหน้าร้านมาอยู่ในโลกออนไลน์ เป็นธุรกิจออนไลน์ ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าทำออนไลน์เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว คุณปังมาก เพราะยิง ad ไป หนึ่งหมื่น คุณอาจจะได้กำไร หนึ่งแสน แต่พอในยุคปัจจุบัน พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆมากมายนะครับ ยิง ad ไป หนึ่งหมื่น กำไร สองสามหมื่น บางคนหรูแล้วนะครับ เพราะคนคิดอะไรไม่ออกก็มาทำออนไลน์ ออนไลน์จึงกลายเป็นธุรกิจที่คนมาทำเหมือนจะสีแดงเถือกไปแล้วตอนนี้นะครับ เข้ามาสู่ layer ที่สาม คือเวลานี้และโลกแห่งอนาคต คือธุรกิจแพลตฟอร์ม มหาเศรษฐีกำลังกองรวมกันอยู่บนแพลตฟอร์มทั้งนั้นนะครับ ผมบอกเลยว่านี่คือโลกอนาคตที่คุณกำลังได้ฟังเรื่องราวที่ตรงเทรนด์โลกมากๆเลยนะครับ แพลตฟอร์มคืออะไร ทุกท่านนะครับ รู้จัก Grab รู้จัก Food Panda หรือรู้จักแอปพลิเคชันเหล่านี้ใช่ไหมครับ ต้องบอกว่านะครับ มหาเศรษฐีของโลก ถ้าเราดูว่าเขาทำอะไรกัน ส่วนใหญ่เขาทำแพลตฟอร์มกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ หรือทุกแอปพลิเคชัน นั่นคือแพลตฟอร์มหมดเลย Agoda ถามว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเป็นเจ้าของโรงแรมไหมครับ ก็ไม่ใช่ แต่เอาทุกโรงแรมทั่วโลกมาอยู่บนแพลตฟอร์ม พี่มหาเศรษฐีร่ำรวยจากการทำแพลตฟอร์มนะ นี่คือโอกาสนะครับ Bitkub ของคุณท็อปจิรายุ Bitkub นะครับ เป็นการเทรดนะครับ คุณพอพัทรพลนะครับที่เป็นดาราเนี่ยแชร์ลิงก์ออกไปให้คนเนี่ยมาเทรดในแพลตฟอร์มนี้ คุณพอก็ได้ค่าการตลาดตรงนี้ไป วันนี้เหมือนกันนะครับ ของเราก็เป็นแอปพลิเคชันมีตังเราทำการแชร์ลิงก์ให้คนเนี่ยมาใช้แพลตฟอร์มมีตังกัน เราก็ได้รับรายได้และค่าการตลาด ทุกท่านว่าดีไหมครับถ้าเป็นแบบนี้นะ ซี อี โอ ของเราเนี่ยคุณสุไลมานดาดานะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยนะครับรู้จักกับพี่สุไลมานดาดานะครับ พี่สุไลมานดาดาเนี่ยต้องบอกว่าท่านนะครับเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ รับรายได้จากการทำธุรกิจเดิมนะครับมากกว่า สามร้อย ล้าน เป็นคนหนึ่งที่ติดอันดับ top top นะครับของประเทศไทย ท่านนะครับมองเห็นแล้วว่าโลกแห่งอนาคตและการทำเงินนะครับในปัจจุบันจะต้องเป็นธุรกิจแพลตฟอร์ม ต้องบอกว่าได้ยินชื่อเสียงนะครับของ ซี อี โอ ของเรานะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่ลังเลตัดสินใจด้วยความเชื่อมั่นด้วยการที่นะครับท่านต้องบอกว่าทำอะไรทำจริงนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้ท่านกำลังโชคดีมากๆนะครับ แพลตฟอร์มมีตังหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไปนะครับ กดลงทะเบียนก็จะได้เลข โอ ที พี ใช้ในการลงทะเบียน พอใช้ในการลงทะเบียนเราก็จะเป็นสมาชิกหรือเป็น user นะครับของแอปพลิเคชันมีตัง จะมีนะครับการช้อปปิ้งสินค้านะครับบนแอปพลิเคชัน มีกลุ่มสอนงานสอนการใช้สินค้า สอนการสร้างรายได้ หนึ่งล้านบาทใน สามสิบ วันนะครับ และก็นะครับจะมี ไลน์ เอ ไอ ที่จะเป็นเลขาในการตอบคำถาม จะมีทุกอย่างครบหมดบนแอปพลิเคชันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันมีตังนะครับ เราแค่อัปเกรด เราแค่อัปเกรดตัวเองนะครับ ให้มาเป็นตำแหน่ง เอ เอส โดยการช้อปปิ้งสินค้า สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็จะถูกอัพตัวเองนะครับ เป็นตำแหน่ง เอ เอส ทันที แบบนี้นะครับ พอเราอัพตัวเองเป็นตำแหน่ง เอ เอส เราก็จะมีลิงก์นะครับ ที่เป็นชื่อของเรา วิธีการทำงานนะครับ ก็คือเมื่อเรามีลิงก์นะครับ เราดูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เมื่อเรามีลิงก์นะครับ วิธีการทำงานง่ายๆ ผมบอกเลยว่ามันโคตรง่ายมากนะครับ เราแค่เอาลิงก์ของเราแชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไปนะครับ หน้าที่ของเราคือแค่แชร์ก็รวยได้ แค่แชร์ก็รวยได้ แชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไปบนโซเชียลมีเดีย แชร์ไปทาง Facebook ส่วนตัว แชร์ไปในเพจ บางคนอาจจะยิงโฆษณา แชร์ไปใน TikTok แชร์ไปใน ไลน์ แชร์ไปใน YouTube แชร์ไปในทุกช่องทาง เมื่อมีคนเข้ามาสู่แพลตฟอร์มนี้จากลิงก์ของเรา เราก็จะสามารถรายได้เกิดรายได้ขึ้นมานะครับ และเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอานุภาพและรายได้มหาศาลจากการแชร์ลิงก์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวมีตัวอย่างในช่วงท้ายนะครับ หน้าที่ของเราจริงๆคือแค่แชร์ก็รวยได้ เราท่องในใจอย่างเดียวว่าแค่แชร์ก็รวยได้ แค่แชร์ก็รวยได้ เราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่ขายตรง ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ เราไม่มีการสปอนเซอร์ของเราคือการแชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไปนะครับ โดยในแอปพลิเคชันจะมีการโชว์รายได้แบบเรียลไทม์คล้ายๆตลาดหุ้นเลยนะครับ โชว์รายได้ว่าณเวลานี้ใครมีรายได้สูงสุดรองลงมาเป็นยังไงนะครับ มีการโชว์รายได้แบบเรียลไทม์ โชว์รายได้รายวัน วันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว โชว์รายได้รายเดือน โชว์รายได้ยอดรวมกันแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านคิดดูว่ามันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะนะครับ ทีนี้สินค้าในแพลตฟอร์มนี้นะครับ จะมีอะไรบ้าง ต้องบอกสินค้าตัวแรกนะครับของแพลตฟอร์มก็คือมีสกิน เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดูแลเล็บผมผิวกระดูกนะ ผิวขาวผิวใสผิวเด้ง มีสกินนะครับ และต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นะครับ ที่นี่ได้รับนะครับ เครื่องหมายการันตีนะครับนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ ทานปั๊บดูดซึมทันทีทำงานทันทีนะครับ และหลังจากนี้นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูแลสุขภาพ รวมไปถึงอุปโภคบริโภคจนถึงยาสีฟันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ของที่นี่ ที่นี่นะครับ แพลตฟอร์มมีตังไม่ได้เน้นให้เรามาขายสินค้า ทุกท่านครับ ไม่ได้เน้นให้เรามาขายสินค้า แต่เน้นให้เรานะครับ มาทำการตลาดขับเคลื่อนแชร์ลิงก์ขับเคลื่อนแพลตฟอร์มโดยโซเชียลอีคอมเมิร์ซทุกท่านนึกออกไหมครับ ขับเคลื่อนแพลตฟอร์มโดยโซเชียลอีคอมเมิร์ซเป็นการขายแบบไม่ขายนะครับอ่ามาดูนะครับ ทีนี้รายได้จะเกิดยังไงนะครับ รายได้ที่นี่มีสี่ช่องทาง รายได้ที่นี่นะครับมีสี่ช่องทาง เราสมัครเข้ามาเราเป็น user พอเราอัปเกรด สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะเป็นนักธุรกิจ เอ เอส ทันที เราจะมีลิงก์ที่สามารถแชร์ออกไปได้นะครับ พอเราแชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไป ต่อหนึ่งการแชร์ลิงก์แล้วมีเพื่อนเข้ามาใน แพลตฟอร์มนี้นะครับ จากลิงก์ของเรา แล้วเขาอัปเกรด เราจะรับ ค่าการตลาด ห้าร้อย บาทต่อการแชร์ลิงก์หนึ่งคน ทุกท่านว่าคุ้มไหมครับ แชร์วันนี้หนึ่งคน ห้าร้อย บาท แชร์ไปสิบ รับ ห้าพัน ต่อวัน วันนี้แชร์ ยี่สิบ หนึ่งหมื่น บาท เอาไปเลยครับ พอเรานะครับแชร์ลิงก์ครบ สิบ คน สิบ เอ เอส นะครับ ที่เราแชร์ลิงก์ตรงออกไป เราจะเป็น ตำแหน่ง เอ เอ็ม ทันที เราจะเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เรารับรายได้เข้ากระเป๋านะครับ ห้าพัน บาท เพราะเราแชร์ลิงก์ไป สิบ คน หลังจากนั้นเราจะรับรายได้ สี่ ชั้นด้วยกัน สี่ ชั้นด้วยกันนะครับ ห้าร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย หมายความว่าเราแชร์ลิงก์ตรงออกไป เรารับ ห้าร้อย บาท คนนั้นนะครับ เห็นโอกาสแชร์ลิงก์ต่อ เรารับ สองร้อย แชร์ลิงก์ต่อ เราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในชั้นที่สาม และได้ หนึ่งร้อย ในชั้นที่สี่ ผมบอกเลยครับว่ายิ่งชั้นลึกลงไปเท่าไหร่ จำนวนคนยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น เพราะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ จะเป็นรายได้ที่มหาศาลมากๆ เมื่อเรานะครับ มีลูกตรง มีลูกตรงที่เราแชร์ลิงก์ตรงนะครับ ขึ้น สาม เอ เอ็ม และเรามีองค์กรจากลิงก์ของเรานะครับ ทั้งหมด รวมทุกชั้นนะครับ ครบ ห้าร้อย เอ เอส เราจะขึ้น เอ ที ทันที เราจะขึ้น เอ ที ทันที เมื่อเราขึ้น เอ ที เราจะรับรายได้ทั้งหมด แปด ชั้นเลยครับ ตั้งแต่ ห้าร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ผมบอกเลยมันโคตรเยอะมาก โคตรเยอะจริงๆนะครับ ตอนนี้ไม่มีธุรกิจไหนจ่ายรุนแรงขนาดนี้มาก่อน และถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องสคบด้วยครับ และยังไม่พอครับ ขึ้นตำแหน่ง เอ ที รับค่า Leader Builder อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าลูกของเรารับรายได้เท่าไหร่ เราจะได้ค่าลิขสิทธิ์ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านว่าเยอะไหมครับ และเมื่อเรานะครับสามารถสร้างลูกตรงของเราได้ สาม เอ ที และเรามีองค์กรทั้งหมดในสายงานเรา สองพัน เอ เอส เราจะสามารถพิชิตตำแหน่ง เอ ดี ได้เลยนะครับ เมื่อพิชิตตำแหน่ง เอ ดี เราจะได้รายได้ทั้งหมด สิบสอง ชั้นครับทุกท่านฟังไม่ผิด สิบสอง ชั้น สิบสอง ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นพรหม เยอะมากนะครับ เยอะมากๆและยังได้ค่า Leader Builder อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกตรง ลูกตรงเรามีรายได้ หนึ่งล้านบาท เราได้ หนึ่งแสนบาท ถ้าเรามีลูกตรง สิบ คน ได้คนละล้าน เราก็ได้ด้วย หนึ่งล้านบาท และยังไม่พอได้ on sale จากบริษัทอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือบอกเลยนะครับว่ายิ่งเราแชร์ลิงก์ออกไป แชร์ลิงก์ออกไป มีลูกตรงที่เราแชร์ลิงก์ตรงเยอะเท่าไหร่ รายได้ของเราจะยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับ นี่คือรายได้ สี่ ช่องทางที่มหาศาลมากๆนะครับ มหาศาลมากๆ เคล็ดลับหรือ key สำคัญนะครับ ของการทำแอปพลิเคชันมีตังก็คือการใช้สมการ หนึ่งแตกสิบ หนึ่งคนแตกสิบนะครับ หนึ่งคนเนี่ยแตกไปสิบคน ในชั้นที่หนึ่งเราจะมีสิบคนถูกไหมครับ เราจะรับรายได้ ห้าพัน บาท ชั้นที่สองเราจะมีหนึ่งร้อยคน หนึ่งแตกสิบลงไปนะครับ เราจะได้ สองหมื่น บาท หนึ่งคนแตกไปคนละสิบ ชั้นที่สามเราจะรับรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แตกออกไปเป็นชั้นที่สี่ หนึ่งแตกสิบออกไปอีกครับ เราจะรับรายได้ หนึ่งล้านบาท แค่สี่ชั้นก็รับรายได้หลักล้านจากที่นี่แล้วครับ แค่สี่ชั้นจะสามารถรับรายได้หลักล้านจากที่นี่แล้วครับ และตอนนี้นะครับ ในภายในเจ็ดวันกำลังจะมีคนแต่ละได้หนึ่งล้านบาทภายในเจ็ดวันจากแพลตฟอร์มนี้ ทุกคนคิดว่าว้าวไหมครับ น่าตื่นเต้นไหมครับนะ และที่สำคัญโปรโมชั่นที่นี่รุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นทองคำ iPhone จนตลอดไปจนถึงนะครับ บ้าน ปอร์เช่ เมอร์เซเดสเบนซ์นะครับ คือแจกจริงๆ เริ่มต้นโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจกทองคำแท่ง หนึ่ง บาท แจกทองคำแท่ง หนึ่ง บาทนะครับ ไม่ใช่หนึ่งสลึงนะครับ หนึ่ง บาท ให้กับคนที่สามารถพิชิตตำแหน่ง เอ ดี ได้ และมีลูกตรง ห้าสิบ เอ เอส นะครับ มีลูกตรง ห้าสิบ เอ เอส ซี อี โอ ของเราแจกเลยครับ ผมบอกแล้วมันเยอะมาก มันโคตรเยอะนะครับ และเรื่องราวนี้นะครับก่อนที่จะจบนะครับ เป็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งนะครับที่อยากจะแชร์ทุกท่านเห็นถึงศักยภาพของการแชร์ลิงก์หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าการแชร์ลิงก์ออกไปนะครับมันจะเป็นรายได้มหาศาลได้ยังไงนะครับผมขออนุญาตเอาเรื่องราวของพี่อภิสิทธิ์นะครับซึ่งพี่อภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนบอกเรื่องราวแพลตฟอร์มมีตังให้กับผมฟังนะครับพี่อภิสิทธิ์เนี่ยนะครับอายุห้าสิบกว่าปีเป็นคนที่อยู่จังหวัดตรังนะครับพี่อภิสิทธิ์บอกว่าเมื่อปีที่แล้วพี่อภิสิทธิ์ได้เจอกับแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มเหมือนกันครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับพี่อภิสิทธิ์บอกว่า พี่อภิสิทธิ์เจอก็ทำดูนะครับลองทำดูนะ ซึ่งนะครับแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็เอาเข้ามาทำในประเทศไทยนะครับก็พี่อภิสิทธิ์พี่อภิสิทธิ์สมัครไปนะครับใช้เงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทก็สมัครไปนะครับแบบนี้เลยเริ่มจากไม่มีคนเลยครับแล้วก็ทำการแชร์ลิงก์พี่อภิสิทธิ์บอกว่าไม่มีทีมมาก่อนเพราะไม่ได้ทำธุรกิจมาแปดปีแล้วไม่มีทีมอยู่บ้านนะครับคิดดู คนอายุห้าสิบกว่าปีอยู่บ้านก็ทำการแชร์ลิงก์ออกไปนะแชร์ลิงก์ออกไปนะครับแชร์ลิงก์ออกไปนะ ก็คนเข้ามานะครับสิบเก้าคนเห็นไหมครับเข้ามาสิบเก้าคนรับรายได้เจ็ดร้อยห้าสิบอาทิตย์แรกได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็ไม่ท้อแชร์ลิงก์ต่อแชร์ลิงก์ต่อด้วยศักยภาพของการแชร์ลิงก์ครับนี่ครับเริ่มต้นจากคนสามคน หลังจากนั้นนะครับคนก็เข้ามากลูเข้ามาเรื่อยๆนะครับเวลาผ่านไปคนมีการเอาลิงก์แชร์ลิงก์กันไปต่อๆแชร์ลิงก์กันไปต่อๆพี่อภิสิทธิ์ก็แชร์ลิงก์ผ่านโซเชียลมีเดียผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแชร์ไปแชร์ไปจนระยะเวลาผ่านไปสี่เดือน ระยะเวลานะครับผ่านไปสี่เดือนทุกท่านว่านานไหมครับสี่เดือนผมบอกแล้วแป๊บเดียวนะครับผ่านไปสี่เดือนพี่อภิสิทธิ์มี องค์กรทั้งหมดหนึ่งล้านกว่าคน นี่คือข้อมูลนี้พี่อภิสิทธิ์ส่งให้ผมตรงนะครับ หนึ่งล้านกว่าคน ซึ่งนะครับพอหนึ่งล้านกว่าคนสิ่งที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ก็คือ ก่อนที่จะองค์กรจะได้หนึ่งล้านคนเนี่ยพี่อภิสิทธิ์รายได้เข้ามานะแบบถล่มทลายก็ไปถอนตังค์นะครับอาทิตย์ละแสนกว่าบาทอาทิตย์ละสองแสนอาทิตย์ละสามแสนอาทิตย์ละสี่แสนถอนไปไหมครับถอนตังค์ทุกวันถอนไปเรื่อยๆถอนหลักแสนต่ออาทิตย์นะครับแบบเยอะมากๆจนระยะเวลาผ่านไปสี่เดือนพี่อภิสิทธิ์นะครับพี่อภิสิทธิ์เล่าว่าท่านเนี่ยครับอยู่บ้านเช่ามาโดยตลอด ระยะเวลาผ่านไป สี่เดือนจากธุรกิจแชร์ลิงก์พี่อภิสิทธิ์สามารถซื้อบ้านเงินสดมูลค่าสองล้านห้าแสนกว่าบาทได้ เงินสดนะครับสองล้านห้าแสนกว่าบาทได้จากธุรกิจแพลตฟอร์มการแชร์ลิงก์นี่แหละครับ ทุกท่านคิดว่ามันว้าวไหมครับสี่เดือนซื้อบ้านเงินสดได้เลยสี่เดือนพลิกชีวิตสี่เดือน เปลี่ยนเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ด้วยความที่แพลตฟอร์มตัวนั้นนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่นำเข้ามาจากต่างประเทศไม่ผ่านสคบของประเทศไทยนะครับก็เลยอาจถูกระงับไปแต่วันนี้นะครับพี่อภิสิทธิ์บอกว่าแพลตฟอร์มมีตังนะครับ ซี อี โอ คือพี่สุไลมานดาดามากด้วยประสบการณ์มากด้วยความเชื่อถือติด top top ของประเทศไทยแพลตฟอร์มมีตังถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแพลตฟอร์มมีตังยังจ่ายเยอะกว่าแพลตฟอร์มเดิมที่พี่อภิสิทธิ์เคยทำอีกหลายเท่าตัวพี่อภิสิทธิ์บอกว่าถ้าเคยได้หลักแสนในแพลตฟอร์มเดิมมาแพลตฟอร์มนี้องค์กรเท่าเดิมสามารถแตะรายได้หลักล้านได้เลยแตะรายได้หลักล้านได้เลยถ้ามีองค์กรหนึ่งล้านคนที่แพลตฟอร์มมีตังสามารถสร้างรายได้เข้าบ้านสองร้อยล้านได้เลยครับสองร้อยล้านได้เลยนี่คือเรื่องจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันอานุภาพมันมหาศาลมากๆสำหรับการสร้างรายได้วันนี้นะครับหลายคนฟังมาแล้วมันเป็นโอกาสผมบอกแล้วมันเป็นโอกาสนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัดสินใจทำเลยไม่ว่าช้าหรือเร็วเป้าหมายนะครับบางคนอาจจะตั้งเป้าอยากจะปลดหนี้อยากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจครอบครัวในช่วงโควิดอยากจะมีบ้านหลังใหม่รถคันใหม่อยากจะวางแผนให้ลูกมีการศึกษาดีๆหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าลองดูก่อนวันนี้มันเป็นโอกาสนะครับผมบอกเลยว่าจังหวะเวลาโอกาสมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่เราจะได้คว้าโอกาสและช่วงนี้เป็นช่วงของการบุกเบิกครับทุกท่านเป็นช่วงของรุ่นบุกเบิกบริษัทจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานะครับก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นช่วงของการฟอร์มทีมเป็นช่วงของการที่สามารถลุยงานรวมทีมวางแผนและก็ฟอร์มทีมก่อนที่บริษัทจะเปิดตัวพอบริษัทเปิดตัวทุกท่านคิดดูครับท่านสามารถฟอร์มทีมไปแล้ววันแรกรายได้เข้าถล่มทลายหลักหมื่นหลักแสนจบอาจเจ็ดวันแรกท่านอาจจะรับเงินล้านไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสนะครับมันเป็นโอกาสโอกาสหนึ่งผมบอกเลยว่าใครที่ได้คว้าไว้เนี่ยคุณจะโชคดีกับโอกาสนี้มากๆเราอยู่ในรุ่นบุกเบิกทุกท่านคิดดูว่าตลาดในประเทศไทยมันกว้างขนาดไหนคนที่ยังไม่รู้จักแพลตฟอร์มนี้มันเยอะขนาดไหนสามารถขยายไปต่างประเทศแล้วถ้าเรามีองค์กรล้านคนสอง